สวัสดีครับพี่ๆชพบกับผมช่องหมี รังสรรค์แสวงมีนะครับ ช่องหมี รังสรรค์เลยครับ แต่ถ้าใครทักไปชอบพระก็นามสกุลผมแสวงมีนะครับพี่ๆ นี่ได้ชุด เหรียญหลวงปู่เจียมให้ชมนะครับ ราคาหลักร้อย อันนี้มันเป็นปีสี่เก้านะครับพี่ๆปีสี่เก้า เสมาแบบนี้ก็มีนะครับเป็นปีสี่เก้า เสมาเท่าหลวงปู่ทวดครับสี่เก้า แต่ทันนะครับอายุครบรอบ เก้าสิบหกปีของหลวงปู่เจียม องค์นี้นั่งบัลลังก์นะครับ นั่งบัลลังก์เนี่ย ปีสี่เจ็ด เขาว่ามวลสารเดียวกันกับปีสี่สาม หล่อโบราณนะครับ แปลว่ามวลสารดีครับพี่ๆ สร้างน้อยด้วยนะครับ สร้างแค่ สองพัน องค์นะครับพี่ๆสร้างแค่ สองพัน องค์ นั่งบัลลังก์นี่ แต่ราคายังหลักร้อยอยู่นะครับพี่ๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อไอดีไลน์ผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไม่มีนะครับเก็บปลายทางสนใจคือโอนตังและจ่ายและแจ้งที่อยู่ไว้นะครับ พร้อมส่ง ทุกวันถ้าพี่ๆพร้อมกัน ไม่มีเก็บปลายทางนะครับถ้าจะเก็บปลายทางไม่ต้องทักมานะครับ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามที่เคยเช่ากับผมไปนะครับขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นเหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัวครับ พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไปเลี่ยมห้อยหน้ารถได้ เหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัววันนี้ได้นำเสนอ ราคาเบาๆให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อ ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด โอเคครับขอบคุณครับ จะพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับพี่ๆ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมลงให้ชมเรื่อยๆครับ